เช็คดวงกันนะคะว่าเขาคนนี้เขาจะจบกับคุณจริงๆไหม การบอกเลิกบอกตัดสัมพันธ์ครั้งนี้ คือจบถาวร หรือว่าก็ยังมีโอกาสกลับมาคืนดีกันอีก เรามาดูกันนะคะ โอเค อาจารย์ขอดูพลังงานของท่านที่เข้ามาฟังคลิปก่อนนะคะ ที่ท่านเป็นประเด็นปัญหาจบความสัมพันธ์กันไป แต่ก็ยังอยากจะทราบว่าเรากับเขาจะกลับมาได้อีกไหม พลังงานของท่านนะคะ อาจารย์ของไพ่สามใบ เก้าไม้ ผูกพัน อัศวินถ้วยยังรัก Strength ยังคิดถึง ยังต้องการเขาอยู่นะคะ พลังงานไพ่บอกว่าคุณดูเข้มแข็งจากภายนอก แต่ภายในใจคุณยังโหยหาและคิดถึงเขา มีความรู้สึกยังอ่อนแอแต่แค่ไม่แสดงออกนะคะ คนที่เป็นเพื่อน หรือแม้กระทั่งคนคนนั้นก็จะไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วลึกๆในใจคุณน่ะ คุณไม่เคยลืมเขา คุณก็ยังรักและต้องการเขาอยู่ แต่คุณก็ไม่มีทางที่จะงอนง้อนะคะไพ่ Strength แข็งแกร่งนะบุคลิกอะต่อให้จะเจ็บปวดขนาดไหนแต่การกระทำคุณจะไม่มีให้ใครได้รู้เห็นความทุกข์ความโศกหรือความรู้สึกที่แท้จริงคุณได้ง่ายๆนะ อันนี้คือพลังงานคุณ โดยเฉพาะเรื่องงานนี่บอกเลยเก่งมากๆ Strength เฉลียวฉลาดมีภาวะของความเป็นผู้นำมากๆนะคะ โอเค ถ้างั้นมาดูเขาเลยค่ะ เขาเป็นยังไงอยู่ตอนนี้ เขาคิดถึงคุณบ้างไหม หรือว่าจบครั้งนี้ก็จบแล้วจริงๆ เขาคนนั้นแล้วนะคะ สามถ้วย สามถ้วยนี่ยังอยากที่จะเติมความสุข ยังปรารถนาไม่ต่างกัน นิ่งไปอย่างนั้นแหละ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะมีความรู้สึกแบบยังอยาก return ยังอยากปรับความเข้าใจแต่เหมือนกับยังแสดงท่าทีที่แบบดูแบบไม่สนใจใยดี ดูนิ่งๆแต่จริงๆแล้วในใจไม่นิ่ง ใจกระวนกระวายใจพลุกพล่านแบบโอ้ไม่เป็นอันกินอันนอนก็ว่าได้นะคะ แล้วเขาจะทำยังไงในเมื่อใจเขาก็ยังโหยหาและคิดถึงคุณเหมือนกัน เขาจะทำยังไง เขาจะง้อคุณก่อนไหม หรือว่าเขาก็จะปล่อยไป แล้วแต่ชะตากรรมหรือเปล่า หรือว่าเขายังมี take action กลับมา ไพ่สี่เหรียญ ดูที่ไพ่ขยายนะคะเขาก็มีความแบบนิ่งมากเหมือนกันนะคะโอ้โห มีไพ่เจ็ดดาบแล้วค่ะ อาจารย์มองเขามีชั้นเชิง ดูเหมือนไม่สนใจดูนิ่งๆ แต่แอบส่อง แอบมอง แอบหาวิธีการที่จะเข้าถึงคุณยังไงแล้วเขาดูแล้วไม่ดูว่าเขาเรียกว่าเสียภาพลักษณ์ตัวเองอะประมาณนั้นกำลังหาวิธีการอยู่นะ และวิธีการของเขาจะเป็นยังไง เขาจะยอมเปิดใจกับคุณจริงๆไหม หรือก็แค่แอบมองแอบส่องอยู่เนี่ย Page Pentacle ราชินีดาบ อัศวินดาบ ถ้าพลังงานไพ่แบบนี้อาจารย์มอง action จะไม่ได้นิ่งเฉยอีกต่อไปได้แล้วค่ะ เพราะเขากลัวว่านานไปแล้วคุณจะแบบอาจจะลืมเขาได้จริงๆ หรืออาจจะมีคนใหม่มาคุยแล้วคุณตัดสินใจไม่สนใจเขา เขาก็กังวลแล้วก็กลัวจะ <coughs> ตัดสินใจที่จะมาง้อคุณค่ะ แสดงความรู้สึกผิดกับคุณนะคะ ขอโทษนะ บอกความในใจทั้งหมดนะ บอกเลยว่าเขาอยู่คนเดียวไม่ได้หรอก ถ้าไม่มีคุณอะไรก็ว่าไป เขาก็จะต้องพูดให้คุณนะเห็นอกเห็นใจเขา สรุปแล้วพวกคุณจะคืนดีกันไหมอ่ะมาดูกันค่ะ จะได้คืนดีกันไหม โอ้โห10ถ้วยขึ้นมาบอก โอ้โห Wheel of Fortune โอ้โห เป็นไปได้10เลข10ตองนะคะ10ถ้วย10 Wheel of Fortune แล้วก็10เหรียญบอกเลยพวกคุณเป็นคู่กันค่ะนะ เพราะเป็นไพ่ Family ขึ้นทั้ง3ใบ และโดยเฉพาะกงล้อชะตาก็คือคู่พรหมลิขิตนะ คู่บุญวาสนานะคะ มีอุปสรรคขวางกั้นบ้าง มีปัญหาบ้าง แต่แล้วในที่สุดคนที่เป็นคู่กัน ยังไงก็ต้องกลับมานะคะ ปรับความเข้าใจกันเปิดตัวนะคะ เป็นคู่ที่จะอยู่กันเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์พูนสุขนะคะ คู่ที่จะอยู่ด้วยกันต่อไปนี้จะสร้างอนาคตความร่ำรวย มีอยู่มีกินมีความสุข มีลูกด้วยกันเนี่ยนะเนี่ยนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ อาจารย์ก็ขออวยพรให้ท่านที่เข้ามาฟังมีความสุขสุขสมหวังเหมือนที่ไพ่ขึ้น โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ